โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับเพจน้องใหม่ไฟแรงนะครับ เพจล่าสุดของพวกเรานะครับนั่นก็คือ Wellbeing Society นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากสวัสดีนะครับ สมาชิกเพจทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับข้อมูลนะครับในเพจนี้นะครับ วันนี้นะครับตัวผมเองนะครับร้อยตำรวจโทสวรินทร์หนูแก้วนะครับ ก็จะมาพูดคุยนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของเพจนะครับ แล้วก็เป็นแอดมินนะครับ ร่วมกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ กับกลุ่มกลุ่มนี้ว่าเรามีวัตถุประสงค์นะครับ ที่สร้างมาเพื่ออะไรนะครับหลักๆชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า well-being คือการที่พวกเรานะครับจะมีความอยู่ดีมีสุขนะครับในปีนี้นะครับ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีที่เกิดมหาวิกฤตเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราจะใช้นะครับมหาวิกฤตตรงนี้นะครับ สร้างเป็นมหาโอกาสโดยการเริ่มต้นนะครับ จากการที่เรามีวิธีคิดที่ถูกต้องนั่นคือการมี wisdom ที่ดีนะครับ และอันที่สองนะครับ เราก็จะมี wealth นะครับ และอันที่สามคือมี wellness เรื่องของสุขภาพนะครับ มีความมั่งคั่ง มีสุขภาพที่ดีนะครับ บน right mindset หรือการมี wisdom ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปนะครับตัวผมเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ เราจะมาแบ่งปันนะครับ วิธีคิดนะครับที่เป็น right mindset เป็น growth mindset นะครับ ที่จะนำพาทุกๆคนนะครับก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้นะครับ แล้วกลายเป็นโอกาสนะครับ ที่จะสร้างผลลัพธ์ในชีวิตที่แตกต่างนะครับ จากปีที่ผ่านมานะเชื่อมั่นนะครับว่า Wellbeing Society นะครับคลับกับนี้เพจเพจนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งเพจนะครับ ที่สำหรับคนที่ติดตามร่วมกันนะครับ ก็จะสามารถนะครับเอาเทคนิคต่างๆไปใช้นะครับ แล้วก็ก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ใครที่นะครับกดติดตามนะครับ สามารถที่จะแชร์เพจพวกเราไปได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับพวกเราจะตั้งใจนะครับ ที่จะเอาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย